วันนี้จะออกเดินทางไปจังหวัด อุบลราชธานี โดยเส้นทางลัดป่าอ้อย พาพี่น้องไว้ชมบรรยากาศข้างทางครับ บรรยากาศหน้าแล้งก็ได้เป็นประมาณซ้ำนี้ หลังจาก กลับมาจากกรุงเทพโอ้รถ นี่ใส่พาหนะ คู่ชีพ ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นทางลัดออกไปวันนี้ผมจะออกไปหน้าครับ ออกไปสวน ไปหาหนองซ่าอยู่สวนคนปลูกผักปลูกหยังอยู่สวน ทางก็จะเป็นทางลูกลัง ไปแห้งไม่ได้มันหนาว ดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อนะครับ ไงขี่รถผมยังหนาวเลย หนาวแห้ง ต้องผัดดี โอ้ยหนาว หนาวคัก เอาบรรยากาศรถฝากพี่ฝากน้อง เราช่วงกันไปเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้ก็ลงไฮลงหน้า ภาคอีสานก็ได้ ส่วนมากบ้านผมนี่ปลูกอ้อยนะครับบ้านผม ช่วงนี้หันหน้ามาปลูกอ้อยปลูกยางพาราปลูกมันสำปะหลัง เพราะว่าตัวผมเองกับใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพสักระยะหนึ่งแล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่บ้าน หนีจากโรคระบาดเมื่อเบื่อหน่ายหลาย ไปด้วยความจำเป็นครับ บ่อยากไปดอกแต่ว่ามันจำเป็น ด้วยภาระหน้าที่ อากาศตรงไหนตรงหน้าครับพี่น้อง โอ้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 ลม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 โอ้ย ขี่รถมือเดียวพี่น้องเอ้ยมือหนึ่งถือกล่อง มันหนาว ฟังเสียงผมหรอครับซันได้ดูได้กี่นี่ 7-8 โมงเช้าแล้วยังหนาวอยู่ภาคอีสานนะ บรรยากาศการตัดอ้อยช่วงนี้ เรียกว่าตัดอ้อยเริ่มตัดอ้อยพอลงนั่นแล้ว ค่อยไปเด้อครับเด้อ ไปแห้งไว้ได้พี่น้องมันหนาว เฮ้ยลมพัดบีวีอยู่ ข้างทางกับป่ายูคาลิปตัสเจ้าปลูกไว้ เห็นปลูกไว้หลายปีแล้วป่ายูคาลิปตัส น้องชายก็ขี่รถออกทางหน้าผมไปแล้ว แต่ก่อนก็เฮ็ดงานนำกันครับ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ พุ่นละ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้หันเหมาปลูกผักแล้วน้องชายก็ได้ วันนี้ก็เลยสิออกมาเยี่ยมมาเยียนกัน ว่ากิจการเป็นแบบใด ปลูกผักปลูกหยังขายนี่มันไปได้ดีบ่ แล้วสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ติดตามนำกันไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ โอ้ย หนาวแฮงพี่น้อง กับป่ามันเขาเจ้าปลูกมัน วันนี้ก็ถึงแล้วครับนี่ บ้านหลังน้อยถึงแล้ว โอ้ย หนาว พาพี่พาน้องมาเบิ่งปลาครับมื้อนี้ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเลยครับเด้อ จากช่องยูทูปบ้านนอกครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งปลา ปลาหลายหลาย บ่อนแตกยาวๆ อยู่ในสาหลังบ้าน เบิ่งเนี่ยพี่น้อง บ่อนแตกโคบๆ อยู่ อันนี้ปลาเข็งกับปลาสลิดเลยครับ เลี้ยงใส่กัน ปลาเข็งกับปลาสลิด อ้าโธ่ บ่อนแตกยาวๆ อยู่ ปลาเลี้ยงไว้แต่กินครับผม เศรษฐกิจพอเพียง ปลาหลายหลาย เอาไอ้ตัวเล็ก อย่าเห่าไหมล่ะ นี่เห่าเฮ็ดหยังวะเห็นกันอยู่คู่มือ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งปลานี่สิมาเห่าอยู่ เห็นบ่พี่น้องปลา พาพี่น้องมาเบิ่งบักท่านครับผม ท่านครับท่าน ดกแห้งข้างบักท่านก็ได้ โอ้ย เอาพี่แห้งดก เป็นกองๆ พุทรานมสด เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง นี่ ต้นต่ำๆต้นบ่สูงเลย ช่วงแอว ดกหลายจนว่าเอาไม้ค้ำไว้ อย่ามันหัก ปลอดสารพิษ พุทรานมสด ท่านเสีย กินอิ่มท่านเข่าเลยวะเนี่ย เอาไปยังได้